สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ ในรายการนิทานหรรษา วันนี้คุณครูเปิ้ลมี นิทานเรื่องกบเจ้าป่ามาฝากนะคะ สัตว์ทั้งหลายยกย่องให้สิงโตเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งมวล เจ้ากบเฝ้ามองสิงโตด้วยความชื่นชมในความสง่างาม มันรู้สึกว่าตนเองเป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่อ่อนแอไม่มีใครยำเกรงเหมือนอย่างสัตว์อื่นก็จ้องจับมันกินเป็นอาหารทั้งนั้น เช่น นกเหยี่ยว งู หรือหมาป่า วันหนึ่ง เจ้ากบน้อยแหวกว่ายอยู่ในหนองน้ำ สิงโตเจ้าป่าเดินมากินน้ำที่หนองน้ำ เจ้ากบหลบอยู่หลังกอหญ้า ลำพึงว่าหากตนได้เป็นเจ้าป่าก็คงจะดีไม่น้อย มันนึกภาพตนเองยืนเกาะอยู่บนหินใหญ่ วางท่าสง่างาม มีสัตว์อื่นๆหมอบอยู่รอบๆ แสดงความเคารพยำเกรง มันเฝ้าสังเกตว่าเหตุไฉนสิงโตจึงได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าป่า ในที่สุดก็สรุปเอาเองว่าเพราะสิงโตคำรามได้เสียงก้องกังวานและทวงท่าสง่างามน่าเกรงขามทำให้มันมีอำนาจในการควบคุมสัตว์ป่าทั้งหลาย ตั้งแต่นั้นมาเจ้ากบน้อยก็พยายามเลียนท่าทางของสิงโต มันมักจะกระโดดขึ้นไปอยู่ในที่สูงๆ ยืดตัว เชิดหน้าขึ้นเพื่อให้ดูสง่างาม พยายามเดินด้วยท่าทางที่องอาจ ร้องด้วยเสียงดัง ในที่สุดมันก็หลงตัวเองไปว่าเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด และสามารถที่จะเป็นเจ้าป่าได้เหมือนสิงโตได้ วันหนึ่ง เจ้ากบน้อย ประกาศให้สัตว์ทุกตัวมาประชุมณที่ก้อนหินก้อนใหญ่ บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็รู้ว่ามันมีเรื่องสำคัญอะไร จึงพากันมาประชุมพร้อมเพรียงกัน เมื่อสัตว์ทุกตัวมาพร้อมกันแล้ว เจ้ากบน้อยจึงกระโดดไปที่ก้อนหินก้อนใหญ่ วางมาดท่าองอาจ แล้วบอกกับสัตว์ทั้งหลายว่า พี่น้องทั้งหลาย ตั้งแต่นี้ต่อไป ข้าคือเจ้าป่า ข้าจะคอยดูแลพวกท่านเอง บรรดาสัตว์ทั้งหลาย พอได้ยินเสียงก็หัวเราะลั่น ขบขัน เพราะนึกตลกว่าเจ้ากบตัวน้อยๆจะมีอะไรมาปกป้องข้าได้ เจ้ากบน้อย กระโดดกลับไปที่หนองน้ำด้วยความผิดหวัง มันแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า ต่อว่าเทวดาไม่ยุติธรรมต่อข้าเลย ที่ให้ข้าเกิดมาเป็นกบ และกลายเป็นตัวตลกในสัตว์อื่น หัวเราะได้เช่นนี้ เทพเจ้าผู้พิทักษ์สัตว์ป่าได้ฟังคำพร่ำรำพันของเจ้ากบน้อย ก็เกิดความสงสาร จึงปรากฏตนขึ้นต่อหน้าเจ้ากบน้อย และบันดาลให้ความฝันของมันกลายเป็นจริง ร่างกายของเจ้ากบค่อยๆกลายเป็นสิงโต ฟันอันแหลมคม และก็มีขาเหยียดออกมา มีเล็บงอกออกมา มีนิ้วเท้า หางของมันยาวจรดพื้น มีขนคอสีน้ำตาลสวยงาม เจ้ากบน้อยดีใจมากที่ได้กลายร่างเป็นสิงโตหนุ่มผู้ปราดเปรียว และสง่างาม ความปรารถนา ความขอบคุณของพระเจ้า ผู้พิทักษ์สัตว์ป่าด้วยความตื่นเต้น เจ้าจงระวังลิ้นของเจ้าไว้ให้ดี เทพเจ้าได้เตือนเจ้ากบไว้ ตั้งแต่นั้นมา เจ้ากบน้อยก็เดินอวดร่างกายของสิงโตไปทั่วป่า ส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง สัตว์ป่าไม่รู้ว่ามันคือเจ้ากบน้อย พากันชื่นชม ยกย่องมันดังสิงโต เข้าอยู่รวมฝูงกัน นอนกิ้งเกือกท่ามกลางสิงโตตัวเมีย อย่างอารมณ์ดีมีความสุข วันหนึ่ง อากาศได้ร้อนมาก มันรู้สึกร้อน จึงเผลอตัวกระโดดลงไปในหนองน้ำ กระโดดลงไปแช่น้ำเล่น โอ้ สบายจริงๆเลย อากาศช่างเย็นจริงๆ ร้องเสียงดัง อบ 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 เอ๊ะ ทำไมสิงโตร้องเสียงดังอบอบ สัตว์ป่าทั้งหลายได้เฝ้ามอง แล้วยืนงุนงงอยู่ในพฤติกรรมของสิงโตหนุ่ม ทันใดนั้น กบในร่างสิงโตก็เหลือบไปเห็นแมลงวัน โอ้ เจ้าแมลงวันที่เกาะอยู่บน ยอดหญ้าช่างน่ากินเหลือเกิน มันหลงลืมตัวไปว่าเป็นสิงโตไปแล้ว จึงแลบลิ้นตวัดเอาแมลงวันเข้าปาก ง่ำง่ำง่ำ อร่อยจริงๆเลย ฉับพลันร่างกายของสิงโตหนุ่มก็ค่อยๆหดลง หดลงเรื่อยๆ กลับกลายเป็นกบน้อยเหมือนเดิม มันตกใจมาก รีบว่ายน้ำไปหลบอยู่หลังกอหญ้า ด้วยความอับอายและเสียใจ หวนนึกถึงคำเตือนของเทวดา แต่ทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว วันนี้นิทานได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ